เออเพิ่นพิการอ่า
บ่ แม่เฒ่าเพิ่น
เออ เออ เพิ่นบ่ฮู้ว่าบ่ไปเฒ่าขออนุญาตถามเด้อ ฮู้ว่าเนาะแนวไปแต่แซ่บแต่ โอ้ได้อาหารได้ทุกคน
พลาน
เพิ่นมาแต่เมืองว่าซะ
ให้เล่นมาก็เอา
โอ้ มาแต่ไสนี่ โอ้คักเลยเหรอ โอ้หมอกล้องมันคักเลยเนาะอยู่ทั้งเลยเนาะหมอกล้องเนาะ ป้าโต พี่ ป้าหมอกล้องมันอยู่สูงคักเลยทุกคนเลย เออเจ้าแตงเนาะนี่เนาะโอ้ลงน้ำสบายแล้วนี่
ลงช่องเลยนี่
เออ
ลงช่องเลย
ลงช่อง YouTube ลำเงินวิถีชาวบ้าน ลำเงินเรือบ้านไหนก่อน
แม่บ้านนี่แหละ
โอ้ในบ้านนี่เออเอาเอา
มาแต่พลาด
ฝากติดตามแน่ผมมาแต่บ้านทุกคนเลย เออเต็มเลยเนาะ <laughs> โอ้ มัวนอกมาเนี่ยหลายคน เฮ้ยเฮ้ยคนมาแต่ในเมืองบ่ได้ทุกคนเลย โอ้ อ้าเท่านั้นก็เต็มรถทุกคนเลย โอน เอา เอากลับทักทายสวัสดีคนยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวลำเงินวิถีชาวบ้านชาวเช่นเดิมนะทุกคน มื้อนี้ก็มาต่อจากบ้านห้วยงัวเนาะจากบ้านชัดๆนะครับก็มาบ้านห้วยงัวใหญ่อีกว่าซะอ่าบ้านนี้ก็ขึ้นกับเมืองอัศพรได้ ก็ถือว่าบ้านมันก็ยังบ่มีไฟฟ้านะได้มากับทีมงานเฮากับบ่าวจึกเฮกเลอร์
สบายดีเด้อสบายดีคือเก่า เอฟ ซี อ้ายลำเงินเออ
อ่า อ้าว
แต่ว่ามื้อนี้เฮามาบ้านห้วยงัวใหญ่เนาะ
ห้วยงัวใหญ่มื้อนี้อ่าถือว่ามาจากบ้านชัดๆและมาหาเขาดวงเอาผู้ชายผู้สาวตัวนี้ละเอาเบา
เออ ต่อเนื่องกันเลย แม่นๆ
สบายดีเด้
มุกตามสไตล์
อช่องลำเงินวิธีชาวบ้านนี่คือเก่าเด้อ
แน่
เออ
เอาถือว่าฝากติดตามเพิ่นเด้อทุกคน เอาบ่ดีก็เฮาก็สิพาทุกคนหาเลาะไปเลาะบ้านพอได้วันนี้ได้ <laughs> ไปเอาบรรยากาศยามแลงก็หนาวเนาะพ่อเฒ่าเนาะ โอ้ <laughs> เอาหนาวก็พิงไผบ้านเฮา เพิ่นได้ไปบ้านนี่ยังเนาะยังบ่มีเนาะ
ยังในบ้านนี่เลย
เออ
เอ้หลักหากมาบ้าน
โอ้โอ้ลักหากะมา มาแต่ลักก่อน
โอ้ยมันได้ช่องปีนี่เลย
เอาลักมาหั่นแต่ไผยังบ่มาจากเถื่อ <laughs> โอ้ผู้บ่าวมากยังกันนี่ ปลาไหลดอ <laughs> ละว่าเออละว่านี่คือมักเดือทุกคนเลย ปลาไหลละว่า มักเดือได้มาเนี่ย อ่ามาเนี่ยคือที่ย่าง เลาะพาทุกคนชมบ้านถึงงัวใหญ่ เป็นบ้านใหญ่ได้ตัวนี้ทุกคนนะมาแต่ใช้ไม่เท่า กระปู อ๋อ บอดี้ผู้เฒ่าหัวเด้เคยพบกันอยู่ปีกายเฮาก็มา <laughs> ยังเจอกันอยู่ เออเจ้า
เจอเฮียนี่นั่ง
เจ้าไปใช้มานี่คือบ่เห็น
ให้แรงเล็กหน่อย เก็บมักบก
เฮ็ดเพียง
เก็บมากระบอก
เออเก็บมากระบอกเอ
เออ
อ
เออ
เอาแล้วเจ้ายังหันยังแห้งก็ซ้ำเก่านะมาปีกายก็ซ้ำนี่
เออฉันไม่ได้
ยังหันยังแห้งอยู่
เออ เออ
<laughs> ปีกายนี่ก็เล่าไผ่หญ้าทุกคนเลย
เออแม่
ตื้อเฮาก็มาได้มา
อืม
เพิ่นหันแห้งว่าชาวชนบทอันได้อาหารนี่กินตัวแรกนี่
อ่าอืม
บ่ได้เว้ยโต
อืมเดี๋ยวต้องจ่ายเดี๋ยวว่ามีอย่าง
จ่าตะเบือเนี่ย ตะบนจ่าอาเรียงอาเรียงกระเช้าเว้ยเนาะ
ว่าใช่กินเออเดี๋ยวจะกินน้ำลูกน้ำลายเนี่ย
เอ
อันนี้
อเพิ่นให้เนาะ
หันหาย ไปรุ่งไปนะ
มีแต่
บ่กันนายกระถางไปรุ่งข้อกันไทยบ่ดึงไป
บ่ให้นุ่ง ซ้ำกันเลย
เออข้อกันเลย
ไม่เท่ากับบ่ให้นุ่ง
ทุก อืมเรื่องที่ชัดลงไป
อ๋อเด้
ไปไม่ได้โอ้ถูกลงลงเตะขนาดขนาดแล้ว
โอ้ <laughs> ลบตะบุตะเบือ้มันว่าเนาะ
โอ เออ เออ
เออเอาเอาก็ถือว่าย่างได้แถวเฮือนแถวชานเอาแล้วพ่อเฒ่าเอ้ย
เออเออ เออ เออ เก้าสิบห้าอยู่
เก้าสิบห้าปีได้
เจ้าชกโอ้ ตอนชกตาตานชก
ป้า ป้า
พลัง
ตื่นแต่ดนแล้วเนาะ
พลังใหญ่แต่อยู่ลิงควายนี่พลังทานคนเราเนี่ย
อืม เออ
น้อยๆต่อไปจากจังเลยนั่น
เออแต่
ให้พระแก้วอ่ะเขาหาแก้วเขาหัน
โอ้แต่ข้าวสงครามบน
อ๋อสงคราม
หาเจ้ายังน้อยบ่แต่ข้าวนะ
เออนั่นเลี้ยงควายอายุเจ็ดปี
เลี้ยงควาย อ๋อ
เลี้ยงควายทุ่งนาเนี่ยเขาหลอกไปเลยพระบาลนั่นชวนไปเลย
ดอย โอ
ผู้ดีๆเด้
้
พระบาลรถไปไปพระบาลเพราะนั้นรถไปหลอกไป
เออ
หาแก้วหันว่า
โดย
เชื่อตานั่งแก้วแก้วว่าหาว่าเวียดอะไรเนาะ
โอ้เขาหาแก้วว่าจะหาเวียด
เออหาแก้วเออหาหาเวียด
เออทหารฝรั่งงั้นหาเวียดนาม
เออหาเวียดนำ
เออเขาถามประชาชนเนาะเนาะ
เขาสี่ห้าคนมาพระบาลในนำ
โอ้
พวกเขาไปเท่าเขาได้
เออ
บางคำมีพระบาลเหมือนนันถา
เออเนาะ
อืมอืม
ค่ะเดี๋ยวนั้นถือเจ้าแต่ด้นแล้วเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
อืม โอ้
เอ
เออ
อเอาเอาอยู่ดิ
ได้เล่นได้หล่อเลยเด้
เออครบมาแล้วว่าอายุประมาณละเก้าสิบกว่าปีแล้วว่าซะ
โอ้ได้เด่นได้หล่อเออ เออ
เอาอายุดีมีแห้งเด้อพ่อเฒ่าเด้อโดยโดยโดยเอาอยู่ในซ่านเฮ็ดยังไม่เฒ่า
เออจะเออ
ป้ามากระบอกหลายลีเนาะ
เออ
ป้าพามากระบอก ตาเจ้าก็ยังดีอยู่ เฮ้ยเอาขออนุญาตเบิ่งเด้อเอาเด้อเดี๋ยวปอกปอกอยู่เนาะ เออเจ้าก็พาเป็นว่าจ้า ตาเจ้ายังดีอยู่แล้วเจ้ายังพาได้อยู่
บ่ได้ดีได้
เอางมพา
เออบ่ได้พาได้นี่
เออเจ้าทับเอา
ทับเอาได้
<laughs> แนวนั้นเนาะทุกคนเอ้ยเฮือนเฮือนแต่เก่าเนาะพ่อเฒ่าเนาะเฮือนหลังนี้เนาะ
ได้ปะเจ้า
เออเฮือนแต่สมัยแต่เก่าแล้วนี่ ป้าทุกคนเอ้ย ยังมุ่งแป้น มุ่งแป้นโอ้พ่อข้าวเนาะ ได้ได้กระปูหลายเนาะพ่อข้าวเนาะ <laughs> เออ เด้นี่เสาเฮือนเพิ่น ป้าเฮือนแต่เก่าแต่แก่ทุกคนเอ้ย ยังให้เท่าเห็นอยู่ได้เฮ้ย ถือว่ามุงแป้นทุกคนเอ้ย หลังบักใหญ่ สามห้องข้างในนะ ถึงว่าเซ่ก็บ่ล่มพอเพิ่นคัดเอาเด้ทุกคนนะเออเฮือนหลังนี้บักใหญ่นึงเนาะเฮ้ยโซลายมากระบกทุกคนเลยรายได้ของเพิ่นก็คือเพิ่นสิพามากระบอกขายไว้ซะ อยู่ในบ้านเฮานะ อันนี้เฮือนเฮ็ดใหม่ไปซะ เฮือนเฮ็ดใหม่ตัวนี้ เบิ่งนี่เกี้ยงตารางตะลุมตารางเพิ่น สะอาดไปซะ โอ้ คนร้ายเพิ่นก็พิงไผ่ยามนี่ทุกคนเลย พิงพื้นพิงไผ่แล้วว่าซะ อากาศหนาว อืม สบายดี <laughs> เฮ็ดเพียงอยู่ไปเท่า พิงไผ่หนาวเนาะ เออหลานน้อยก็พามากระบอก หาได้อาหารกินนกเข้าแน่เนาะนี่ อ่ะเด้เพิ่นได้นกเข้าทุกคนเลยใช้พาได้หลายได้อบ่นี่
ยัง
โอ้หากะพาเอ
นะกำลังเข้ามาแต่คนมาเอา
อ ได้หลายนี่เนาะมากระบอกนะเออไปเอาบ่กังเว้นแหละ
เออนะ
เออไปเอามากระบอกมาตัวแรกแล้วก็พาเนาะ เออให้ได้ทุกคนเลย <laughs> เออเอาเอาเอา
นิดหน่อยเขาเขา
เออ เอารถไถเป็นยังอันนี้ มันนอก แล้ว
แม่มันเบิด
โอ้แหวนหมด
เจ้า
ใครอยู่เป็นช่างเนาะเป็นช่างเองบ่เนี่ย
เองแล้วฟางเอาแล้ว
ป้าโต
กำลังเรียนอยู่
โอ้คักบ่ได้ละเอียดรถเองนี่ <laughs> อย่ามาดอกให้รถเองนี่นะหาได้อยู่ดอกถือถือว่าเคยเฮ็ดมานั่นแหละจึงเฮ็ดได้
เออ
ก็คือเฮาในมากบ่ถึกเจ้าได้อืม
มีประสบการณ์อยู่
ผู้เคยเฮ็ดได้จังมากได้ทุกคนนะ <laughs> คือคือเฮาในมากก็ยังบ่ถึก <laughs> เออซื้อว่าใช้งานหลายปีแล้วเนาะนี่ อ่าตัวเออเอาพวกเครื่องบนทุกคนเลย อ่าเปิดซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็แป้งเองมานี่ <laughs> ก็ลดต้นทุนอีกนิดนึงโอ้ยาย ได้อาหารนี่กินแรงยาย บอนโตจ้าจ้า บอนโตจ้าตะบือนี่ บอนรวย ไม่จ้ารวย
อ่าขังอะไร
เออขังเอาเนาะขังไว้อย่าไปกินไก่บ่แม่นเนาะ
ขังเอาไว้
เออขังเอาไว้ เด้เฮือนเพิ่นอยู่
อาตาล
เออ
อะไรอย่างมัน
บ่ได้ย่างเลย
ลงก็ไปได้
อยู่สองเท่า เออเท่าแล้วเนาะเออเอาเอาเอา
มันจะเห็นอยู่นะ
สู้ๆไปให้เบา <laughs> เพิ่นสัมภาษณ์ให้เบาหมกเพิ่นตอนแรงมากแล้วเพิ่นก็คุ้นเคียวแล้วทุกคนไล่งัวไล่ควายเข้าคอกแล้ว ถือว่าตอนนี้ก็ สี่โมงแล้วได้ แต่เว้นเริ่มอวยตกดินแล้ว นี่ ถือเพื่อนเพิ่นที่ได้ในบ้านเฮ็ดกินไปยังยาย
ไม่
เออแกงหน่อไม้โอ้แซ่บได้แกงหน่อไม้ตัวแรงนี่
ไม่ค่ะ
เออหน่อไม้ไรบ่
เนี่ย
อาบังอะไร เออได้หลายบ่เบิ่นซุย
มาแต่ขุดกระเป๋า
เออเอาเอาเอาขออนุญาตสองพุทธกระปูได้หลายบ่กระปู
ได้ง่าย
เออและอาบัง
ง่ายเลย
โอ้
<laughs> น่ะ
บ่ได้ออมสิกระปูเนาะ
น่ะเพลวจ้ะป่ะ
เออกระปูขายมาแล้ว
ยัง
เออยังทาพ่อค้าบ่
จะขายจะชื่อป่ะ
บ่โอ้ยัง <laughs> บ่ได้ชื่อ เดี๋ยวเป็นพ่อค้าเขาเนาะอยู่บางยานี่
เชื่อมาขายเขา
เออนี่นี่อยู่ทั้งนี่
อ๋อ
จะน้อยเข้ามา เออได้หลายกระปูเจ้ากันเนาะ
เออได้ชาวสักทิพย์นี่แหละ
เอ อได้ได้หลายเติบทุกคนเลยกระปูแดงเออเอาเอาเอาอยู่นำกันจะคนเนื้อนนี่
พระเลวนี่
ผู้เดียวเจ้านี่เอาลูกเต้าไปใช้หมด
ลูกสาวไปอยู่บ้านเจ็ดชั้น
เออเขาเอาผัวเอาเมีย
อาโพ
เออเอาผัวไปอยู่วุฒิบ่นี่
เออ
แล้วเจ้าอยู่ผู้เดียวบ่นี่โอ้ย <laughs> ลูกก็ไปปะหมดแล้วเนาะ
เออไปอยู่ไปเมื่อหันโพเลยอยู่ชูนี่แหละมา
เอออยู่สู้แต่ลงเงินตัง
ว่าผู้เฮินผู้เฮินอยู่บ้านเจ็ดชั้นจะได้ดินได้ดอน
อ๋อก็คือจากได้ดินเนาะผู้ใดย้ายไปแล้วเพิ่นจะเอาดินให้
เออ เออ
โอ้ก็ดีขึ้นละเออก็จอบเอากันเนาะ
เออนี่แหละ เออ
<laughs> เอาเอาก็บ่ได้หนีไปใช้ดอกตวนเลย ถือว่าย้ายไปพอดินดินตัวนั้นดินเพิ่นจัดสรรให้ว่าซะ
ผัดอาจจะดินมันมาอยู่หมดแล้วบ่มีดินอยู่
เออ โอ้โดยโดยโดย อืม เฮ็ดกินยัง ได้อาหารยังกินแรง บ่เบิ่นนะเว้ยโทษจ้าตะบือ ได้เครียด อ๋อได้เชียโอ้คักแล้ว ได้ป้าทุกคนเลย ได้อาหาร <laughs> เออ ห่างต่อเป็นบางใหญ่เนี่ยไปใจนัวก็ได้เฮือนคนเลย โอ้ ห่างต่อนี่ใหญ่ลีเนาะ ก็เป็นเห็นตอนมันยังอันนี้คักเนาะ ป้ามันห่างก่อนเลยทุกคนเลยพอ เป็นบักใหญ่ โอ้ โอ้เหยาะบักเต้นเนาะ ดินบักเต้นบ่เหยาะบักเต้น <laughs> เดี๋ยว โอ้หนาวเนาะเพียงไผ ได้อาหารยังกินแรงมื้อนี้ บ่มี
มี
เออเอาบ่มีครับหาไปแล้วตัวนะ <laughs> อ่า ก็ถือว่าตอนแรกมาล่ะแต่เลื่อน ก็ถือว่า มีตัวพื้นตัวไผ่ได้พิงไผ่หนาวทุกคนเลยโอ้ได้อาหารได้กินฟิตคักเลยเฮือนนี่ทุกคนเลย เออ อ่าเฮือนนี่ส่ง บัวหานยังแน่นคักเลยทุกคนเลย <laughs> คือถือว่ายังบ่เซ่บ่ย่วยเลย นี่ ถือว่า หมดหลัง เป็นทรงโบราณหมดนับแตะแป้น นับเตือนไผ่แม่นหมดมุงแป้นหมดนะ ยัดเด้อบ่นาง ยัดเด้อ เด้องวยบ่ เด้องวยเด้อเด้อใจ เด้อใจ อ๋อเพิ่นไปตักน้ำบาดาลอยู่พุทธ อ่าหลังนี่ทุกคน ถือว่าเพิ่นมุ่งนี่แป้นผสมยาว่าซะ ถือว่าใช่แล้วนะ แต่เพิ่นก็สิเกียมเฮ็ดใหม่อยู่นี่เบิ่งในเสาเฮือนตารางนะ โอ้ขึ้นมากระถินเนาะโอ้อยู่ปลายไม้โอ้โหเลย เอามากระถินแล้วกินอาหารแรงแล้ว กินข้าวแรงไปซะ มีแนวแก้มกับมากระถิน โอ้ อืมตาจาโต เฮ็ดกินพี่ช้าง อืม
แล้วเล่า
เหล้าแกงเหล้าเนาะเจ้าเนาะเออได้อาหารกินเหล้า <laughs> อยู่ด้วยกันจะคนเดือนเนี่ย เอิดชินะ
ชามคน
สามคน เออลูกเต้าพ่อ
ผ่ามีเยอะผ่าก็ตาย
พ่อก็ตายแล้ว
ยังแต่แม่
ยังแต่แม่กับลูกลูกสาวสองบ่
ลูกสาวก็ไป
เอาผัว
เอาผัวคนนึง
เออไปเฮ็ดงานผู้หนึง
เออ
เออยังแต่ผู้น้อยบ่ได้
เออ
เออขึ้นมากระถินนี่
ผู้น้อยขึ้น
เออขึ้นสูงเลยเนาะ <laughs> กินกับแกงเหล้าบ่ เออเอาเอาเอาอันนี้ก็จุดผ่านกลางบ้านโอ้กำลังจะด้อยเนาะทางบุญเนาะ เอาเลยสนแซ่บ <laughs> ผู้กำลังกินข้าวทุกคนเลย กินข้าวตะเวนนี่ได้ผลเลย เอาอย่างหาเลาะบ้านลวดลวดยังไม่ได้กินหนวดข้าว <laughs> โอ้โห เออเอาเลยเลย สนแซ่บ <laughs> เออ อ๋อ เฮือนหลังนี้สูงดีทุกคนเลย จนจะเวลอยู่ ซองต่อบะมุกนี่ยังบ่ถึงเลยเนาะบะมุก
แม่นได้นี่ได้
เออสูงเลย บะมุกจกบ่ถึงแล้วกับลูกสาวเขาเนี่ย
สงสัยอยู่นะ
<laughs> สูงคักเลย อ่าผู้ชาวลาอยู่ทุกคนในบ้านนี่แต่ว่าเพิ่น
ไป
ละอายนะเออเหตุการณ์ก็ตั้งหักลี่ก็ตั้งหักก็ทั้งเพื่อนนี่ละ เพิ่น
ชอกหาต่อไปให้น้องเงิน
เอาเฮ็ดกินหยังเนี่ย อืม เนาะผู้บ่าวหลายคนทุกคนเลย โอ้ยกินหยังนี่ อาหารดีมีหน่อย <laughs> เพิ่นยิ้มๆอยู่ อ่าตัว บ่ได้อาหารหยังมาแต่ตลาดนี่ โอ้ได้ของดีมาพี่อ่ะบ่ฮัน น่าไปแต่แซ่บแต่ โอ้ได้อาหารได้ทุกคน เพิ่นมาแต่เมืองว่าซะเด้เพิ่นมือขึ้นเฮือนเบิ่แล้วเฮือนเพิ่นได้โดดนะ แน่ อ่าตัวซื้อผักซื้อหยังอาหารการกินทุกคนเอ้ยมาแต่เมืองว่าซะ มาแต่เมืองแล้วก็ซื้อของผักของต้อน มาให้น้องให้นุ่งนี่แหละทุกคนเลย อืม เบยเด้อบ่ยะ ยะเอ้ย โอ้บ่ได้ยินทุกคนเลย ถือว่าโหเพิ่นนักเอ้าทั้งกินทั้งเอ้าทั้งกินทั้งอาบปะเนี่ย เอ้าเบยเด้อเอ้าหนาวเนาะทุกคนเพิ่นก็บ่ฮับเพิ่นคุบตะแคงแล้วพ่อได้มื้อนี้เพิ่นว่า เอาเอา <laughs> ยังอันไหนตักน้ำ เออเย็ดเด้อ เออเขาตักน้ำทุกคนเลยเอาง้อมาได้เฮานี่ ปั๊บแล้วก็เห็นสีใสๆนี่ต่างรถทุกคนเลย เออ เพิ่นบ่เป็นอันนั้นเออล้มก็ได้อยู่แล้วก็เบาจึกเพิ่น เออเพิ่นพิการอ่า
บ่
แม่เฒ่าเพิ่นเว้าบ่เป็นบ่นี่ฮะ
เออ ตาเพิ่นเว้าบ่เป็นบ่จึกเอ้ย
โอ้
เออ
มาตักน้ำบ่นี่กะ
บ่
ตักเด้อ
บ่แม่น
ผู้สาวบ่หรือเมียเขาอะนะ
เมียเขา
เมียเขาบ่
จังว่าแล้วค่อยเว้าไป
บ่ขออนุญาตถามเมียเขาบ่ผู้สาว เมียเขาเออ
เมียเขาอันใด เมียเขาก็งามเนาะ
งามได้เมียเขา
เออปกติเห็นเมียเขาเนี่ยบ่ได้งามนะ เออ
บ่งอผู้
เอา สบายดี ฮะ
สบายดี
สบายดีอยู่บ่
<laughs> เอาละนะครับ
<laughs> เออโอ้บ่สบายดีแล้วงงๆอยู่ <laughs> เออโอ้เฮ็ดหยังอยู่พ่อเฒ่า ตากรอ อยู่ ปาโตเออจีนะในดงนี่ บ่ก้อนไหมบ่กี่ ก้อนหรือเจ้า
ร้านเนี่ย
หลานเออ โอ้อยู่นำกันจะคนก่อนเฮือนนี่ เอาขออนุญาตซองมาเลยเด้อ
หาคน
ห้าคนโพ
อืม
เออโพ คนบ่ฮู้ว่าบ่ไปเฒ่าขออนุญาตถามเด้อ
หัวแล้ว
หัวเนาะมุงหญ้าทุกคนโพ เป็นจังปางเนาะ
อันนี้ก็เป็นชอบเขาเพิ่นบ่นี่ก็
อยู่กับหลาน
อืม
โอ้เฮือนเพิ่นก็
อืม เครื่องของก็อยู่ในรถเฮ็ดกินหยังก่อ เฮ็ดกินกระปู
มันมีนักกินแต่
บ่มีแนวกิน
กระปูแดงบ่
เออเออเอาเอาเอา เอาไปซื้อเพื่อนซ่านมันก็ประมาณนี้ทุกคนเลย อยู่กับร้านมุงยา ยาเนี่ยครับมันต้องได้ใส่เกือบคูปี้ได้ทุกคนเลย เพราะว่าฝนตกใส่ในใบไม้ถึกแน่ก็โอ้ยแห้งเท เปลืองไปซะเปื่อย งัวควายเพิ่นตอนแรกเพิ่นก็เชียมาเขาคอกทุกคนเลย นี่เพราะว่าขี้มันเนี่ยเพิ่นก็สิไปเฮ็ดพุ่น ใส่หน้านะ ถือว่าเป็นพุ่นอย่างดีละ งัวเพิ่นก็มีแต่โตพี่ๆทุกคนเลยเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงหญ้าหลายแถวเฮาเนี่ย เบิ่งในแถวนี้ก็เต็มเต็มนะ ถือว่าบ้านเฮือนนี่ราคาเฮือนที่ๆได้ แต่ราคาเฮือน หลายพอซะ เฮือนของเพิ่นนี่ก็สิปกไปตาม นี่แหละทุกคนเลย ตามเรียบตามคางคางบ้านคางเฮือน นี่ เพิ่นก็มีงัวมีควายได้ ส่วนหลายก็สิแยก มานะ แยกจากเฮือนใหญ่ ได้ไม่ค่าทุกคนเลย ไม่ค่าหาซื้อ หาซื้อกระปู โอ้ได้กระปูหลายเนาะไม่ข้าวเนาะ <laughs> อ่า
คลิปจ่ายได้คลิปได้ <laughs> มีจ่ายด้วยอาร์ตได้
เออ เอออัดทางนี้ก็ขอกระปูน้ำเกลือนแล้วทางนี้ <laughs> โอ้ได้หลายมันกินเพื่องบ่
สิบเอ็ด
<laughs> อย่ามันกินเพื่อง <laughs> เออ เออเอานับนับจนบนชีหลง เออเอา จะถามบนจนบนหลงนะ <laughs> ไม่ขายเนาะหนาวหนาวเนี่ย มาแต่ขุดกระปูหรือบ่นี่
เออ
เออขายเนาะ
เออขาย
ขุดแล้วเออมียังกันนะมันกระบอกอ่ะนะ
เออมาบอกขาย
มันกระบอกกับขายเนาะ
เออขายขาย
เออฮะเด้ถือว่าเอา
เนี่ยขายหมด
เติมใจกันเนาะ
อืม
<laughs> โอ้เสียงปากบัวมัมอยู่ในเฮือนเนาะเห็ดกินหยังเด้อยู่ในเฮือนนี่ ฮะตาจาโต โอ้ปะดัวบาน <laughs> เฮ็ดกินอาหารทุกคนในผู้บ่าวผู้บ่าวซ้ำน้อย อ่า โอ้ผักกะคนทุกคนเลย ขึ้นเป็นเครือโพ้นขึ้นงาไม้โพ เอาก็ถือว่าห้านใหญ่อยู่ในบ้านให้งัวใหญ่อันนี้ทุกคนเลย ถือว่าเครื่องขายพนนี้โอ้หลายหลายหลาย ถือว่าแค่คนนี่เต็มอยู่นี่ เออได้เจ้าของห้านพนเนาะอ่าสบายดี
อ่ะสบายดี
เออ เออซื้ออะไรก็
ชีวิตค่ะ
ซื้อวิทย์เออ อันนั้นมีอ่ะบ่
เออ
มีอ่ะเนาะเออเอากันจักปีล่ะ
ได้ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วเนาะป้า อยู่นำกันห้าปีแล้ว โอ้ห้านเจ้านี่ก็ใหญ่ได้มีครบหมดทุกคนเลย กาซีรีวิวห้านพอเลยทุกคน <laughs> ก็เดินมาแล้ว พี่มีเครื่องลินดิกน้อยนะมีของผู้ใหญ่นะทุกคนเลยของลินผู้ใหญ่ก็มีก็หลายเล็กตะเปาะตะปูเฮ็ดเดือนเฮ็ดซ่านนี่นะ เออ โอ้ เออโอ้โอเคแล้วถือว่าหาดนี่ โอ้นับแต่ทงมันยังเครื่องใช้ต่างๆนะ ถือว่าลายแนวว่าจ้ะเอาเอาชีวิตเนาะเออเจ้ามาแต่ทางไหนก่อ
ค่อยมาแต่ทางแม่งรักเช่าแข่งแข่งบริแข่งบริคำไส้
โอ้ทะแบรักเศร้า แขวงบุรีคำไส้พ่เนาะ เอาเมียอยู่นี่ห้าปีว่าจ้ะ
ก่อน
โอ้ เออเออเออ เอาทุกคนก็สำหรับเลาะบ้านห้วยงัวใหญ่ภาษาก็จบเพียงจำนี้นะทุกคน ก็เฮาก็สิให้ทุกคนติดตามคลิปต่อไปภาษาคลิปนี้ขอขอคำว่าสบายดีบ๊ายบายทุกคน